ไซเบสไปกินไม่ได้นะ ว่าไงครับ เพราะว่าตอนนี้ เชื้อเดงกีนะมีอยู่ตั้งสี่มีมีอยู่ตั้งสี่ประเภทนะครับเมืองหนองปรือนะครับให้ญาติโทรมาก็ได้ให้ญาติโทรมาเทศบาลนะครับที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเนาะนะครับให้ติดต่อเดี๋ยวทางพี่ชมพู่นะครับพี่ชมพู่คนสวยเห็นไหมยืนพี่ชมพู่คนสวย ถ้าเกิดพูดเล่นนะไม่มีนะครับ ใช่ อ้าวมีใครถามอะไรอีกไหมพี่ส่งต่อให้เลยแล้วกันนะครับถ้าใครมีปัญหา ถ้าใครพบ อ่ะทีนี้ถ้าไม่มีอะไรถามแล้วพี่ก็สลับเรื่องไข้เลือดออกนะ
หยิบไม้มาทางเดินอาหารโรคทางเดินหายใจโรคทางเดินอาหารก็เช่นว่าท้องเสียทางเดินหายใจก็คล้ายเป็นหวัดได้ถูกไหมคะ ถูกไหม อ่า อาสาสมัครมีไหมอ่ะคนนึงอ่ะ มาไหม หนึ่งคน อ่าที่บ้านทุกคนต้องมีส้วมที่ส้วมจะมีสองประเภทหลักๆที่เราใช้บ้านใครเป็นส้วมนั่งยองบ้างอ๋อเป็นส้วมนั่งราบกันหมดเนาะโอเคทันสมัยมากเลย เพราะว่า เพราะว่าในอดีตนะ เออโอเคน่ารักมากเลยเด็กโรงเรียนนี้ทำอาจารย์จบเลยนะ เอาไหม